โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Expedition นะฮะอ่านถูกเปล่าไม่รู้นะครับผมต่อด้วย A MudRunner Game นะครับซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมค่ายเดียวกับที่เขาสร้าง Snow Runner เลยนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงครับว่าเกมจะดีขนาดไหนนะครับเพราะว่าภาคที่แล้วก็ทำออกมาได้โคตรดีนะครับผมเป็นเกมขับรถออฟโรดที่แบบว่าดีสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็เขามีภาคใหม่ก็คือภาค Expedition มาอีกภาคหนึ่งนะครับเป็นภาคใหม่ที่เขาจะนำเสนอนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเขาจะให้เราเนี่ยเป็นผู้นำ ภารกิจการวิจัยนะครับผมขับรถแบบหลายรูปแบบนะอันนี้อันนี้ผมแปลจาก Google นะฮะเราสามารถใช้เครื่องมือไฮเทคแล้วก็จัดการแคมป์และลูกเรือของคุณเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จในป่าอ่าเริ่มต้นสำรวจทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลในขณะที่คุณปรับตัวเข้ากับความท้าทายของธรรมชาติและไขความลึกลับของดินแดนที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนนะฮะอันนี้ผมแปลจาก Google นะ <laughs> อาจจะงงๆหน่อยนะครับผมเออเป็นผู้พัฒนาผู้สร้างจาก Snow Runner เลยนะครับก็เป็นเกมใหม่เนาะเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะน่าเล่นขนาดไหนนะครับกด Enter ไปเลยนะครับแล้วก็ไปกด New Game เลยจะบอกว่าภาคนี้มี mod browser เหมือนกับ Snow Runner เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังมี mod ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดตัวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยครับ เกมจะมีวางขายในวันที่หกมีนาที่จะถึงนี้นะครับผมก็ไปตามกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบแนวออฟโรดขับแบบว่าลุยๆนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็น mod ยังยังคนสร้างยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกมตอนผมเล่นนี่คือเกมยังไม่เกิดเกมเปิดตัวแล้วนะครับแต่แค่แบบว่า คนเล่นยังไม่เยอะนะครับผมแต่ว่ามีขายจริงๆวันที่หกนะครับเออเผื่อใครอยากจะไปตามกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวกด New Game ไปเลยนะครับแล้วก็เล่นใหม่เลยแล้วกันนะครับผมผมเล่นไปแล้วนิดนึงนะฮะไปลองระบบดูแล้วก็คิดว่ามันก็โอเคดีนะครับ อ่าเดี๋ยวกด skip scene ไปเลยนะครับอ่ามาถึงเขาก็ให้เราขับรถอะไรไม่รู้นะครับผมนะ อ่านี่ก็เขาให้กด W เพื่อเป็นการสตาร์ทเครื่องนะครับอ่าก็กดสตาร์ทเครื่องไปเลยนะ handbrake กด space bar อ่าเข้าใจกดเดินหน้ากด W นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากด เอ ดี นะครับก็เหมือนภาคก่อนเลยนะครับ อ่าสตาร์ทเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เดินทางกันเลยนะฮะ ว้าวยาวไป เสียง แล้วก็ระบบฟิสิกส์นะครับทำได้ดีเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเกมออฟโรดนี่ อันเกมไหนอันดับหนึ่งต้องเกมนี้แน่นอนนะครับ เอ่อไปไปยาวไป อันนี้ผมดึงเบรกมือแล้วเมื่อกี้รถไม่ขยับเลย ไปฮะ เดี๋ยวเราลองทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ตอนนี้เหมือนเราอยู่ แถบแถบ ทะเลทรายอ่ะไม่เชิงว่าทะเลทรายมันเป็นแบบเทือกเขาที่ไม่ค่อย ที่ไม่ค่อยมีความชื้นสักเท่าไหร่นะฮะ เออ มาดูพื้นที่แห้งแล้งแห้งแล้งไงไม่รู้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจำลองมาอยู่ใน แถวไหนของสหรัฐนะ รู้สึกว่าจะอาริโซนาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับระบบ All Wheel Drive นะครับก็สามารถกด Shift นะครับผมแล้วก็กด E ได้เลยนะครับ จริงๆกด E เลยก็ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นการกดชิปซ้ายเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทเครื่องการขับแบบ diff lock การใช้เบรกมือแล้วก็การใช้การใช้ All Wheel Drive นะครับหรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับผม จริงๆ All Wheel Drive มันไม่ได้แปลว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะมันแปลว่าขับเคลื่อนทุกล้อนะครับ อ่าก็ลองเอามาใช้กันได้นะครับผม อันนี้เขาก็ให้เราใช้ All Wheel Drive ก่อนนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าโอเค ต่อไปเขาให้เราใส่ diff lock นะครับผม diff lock ก็คือกด L shift ก่อนนะครับแล้วก็ ลากลงมาตัว L นะครับ ใส่เกียร์ L เสร็จปุ๊บหรือว่าเกียร์ low นั่นแหละนะแล้วก็กด Q นะครับมันจะเป็นทำการอ่าเป็นการทำให้ล้อมันเป็น diff lock นะครับก็คือล้อซ้ายล้อขวาหมุน หมุนพร้อมๆกันนะฮะมันจะได้แรงส่งที่ค่อนข้างเยอะนะครับเอาไว้วิ่งแบบว่าเจอโคลนหนาๆโคลนหนักๆโคลนลึกๆอะไรแบบนี้นะครับผมหรือพื้นที่ที่มันไปได้ยากๆนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทางด้านซ้ายนะครับ อ่าเลี้ยวซ้ายเลย แวบลุยน้ำลุยน้ำ โอเคถึงจุดหมายปลายทางนะครับ เขาบอกว่าให้เรากด F นะครับเพื่อเป็นการเทรดนะครับผมก็กด F ไปนะฮะอ่าเป็นการเทรดก็คือเก็บของนั่นเองนะครับผม อ่าเก็บของมานะครับน้ำมงน้ำมันแล้วก็ spare part จะบอกว่าภาคนี้เนี่ยมันมี spare part นะเอาไว้ซ่อมรถในส่วนต่างๆได้นะครับแล้วก็ของมีให้เรา เก็บนะครับตามจุดต่างๆด้วยนะฮะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอ่าต่อไปเขาบอกให้เราถอยหลังนะฮะ อ่าแล้วก็ถอยหลังยาวไปนะครับ โอเค ยาวไป ต่อไปนะครับเดินหน้าตามจุดหมายปลายทางไปเรื่อยๆก่อนอันนี้เป็นการสอนเล่นนะครับ อ่าสอนเล่นนะครับผม ว่าปุ่มไหนคืออะไรนะครับต่อไปครับผมเป็น ไท อ่า infra inflation อะไร in infra inflation system นะครับผมเป็นการปรับ ลมยางนะครับสามารถปรับลมยางได้นะสมมติว่าไปเจอแบบทางที่แบบว่าเป็น อ่าทะเลทรายหรือว่า อ่าทางที่มันเป็น อ่า ผมจะอธิบายไงดีอะคือยางอ่อนยางแข็งเนี่ยมันเกาะไม่เท่ากันนะครับผม ถ้าไปเจอพื้นผิวที่แบบว่ามันเกาะยากๆหน่อยก็ใช้ยางอ่อนๆนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ยางอ่อนเนี่ย มันก็จะกินน้ำมันเยอะขึ้นนะครับผมประมาณนั้นนะฮะถ้าเราใช้ยางแข็งก็จะกินน้ำมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าการยึดเกาะก็จะไม่ค่อยดีนะครับ แต่พูดถึงการยึดเกาะกับพวกก้อนหินอะไรแบบนี้นะ ถ้าเกิดเป็นก้อนหินเยอะๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้กดไปที่ลมยางอ่อนนะครับ มันจะเกาะได้ดีกว่านะครับผมนะประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็กด confirm ไปนะครับ สามารถเลือกลมยางรถได้ด้วยนะอ่าเจ๋งดีเจ๋งดี ภาคนี้ค่อนข้างทำมาละเอียดอยู่นะครับ อ่าขับไปยาวไปครับผม ยาวไปฮะ เออผมเพิ่งสังเกตนะว่ายางอะไหล่รถคันนี้มันใหญ่มากเลย แต่ยางรถมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น <laughs> ยางนั้นไม่น่าจะใช่ยางอะไหล่นะน่าจะเป็นยางแบบว่า เอาไปซ่อมคันอื่นหรือเปล่านะฮะยางเรานิดเดียวนะยางอะไหล่ใหญ่มากนะ อ่าต่อไปนะครับ ระบบเชื้อเพลิงนะครับผม อ่าให้เรากด control ซ้ายนะครับ control ซ้ายแล้วก็กด spacebar นะครับ เพื่อเป็นการเติมนะครับผม control นะฮะแล้วก็จริงๆจริงๆกด spacebar เลยก็ได้นะ แต่เราสามารถเอาเมาส์ไปเลือกแบบนี้ได้นะครับผม เห็นไหมอ่าอ่านี่เป็นเป็น trick เป็น trick นะครับผมอ่ากด spacebar นะครับ เพื่อไปทำการอ่าเติมน้ำมันนะครับผมอ่าตอนนี้ก็เติมเต็มแล้วนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ เติมน้ำมันได้นะครับ เราสำรองน้ำมันมาได้นะ แต่ว่ากี่ลิตรกี่ลิตรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรถที่เราเอามาด้วยนะครับผม แล้วก็ของที่เราใส่นะฮะต่อไปเป็นการซ่อมนะครับ สมมุติว่ารถเกิด damage นะครับ กด control ค้างไว้นะฮะแล้วก็มาดูทางด้านซ้ายมือนะครับอ่ามันจะมี spare part นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อยางนะครับ ระบบเกียร์ ระบบเครื่องยนต์ น้ำมันนะครับผม แล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับ สามารถกด spacebar นะครับ เพื่อทำการซ่อมได้เลยนะครับไปแบบนี้อ่า spare part แต่ละอย่างก็ซ่อมไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ก็ซ่อมไป อันนี้ผมลองกดซ่อมดูนะครับ อ่า อ่า สุด สุดละ ซ่อมได้หมดละนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า แล้วก็ปล่อย control แล้วก็เล่นได้ต่อนะครับ อ่าเยียกันไปนะฮะ อ่า เป็นไงภาคนี้ค่อนข้างทำออกมาได้โอเคดีนะ ใช้ได้เลยนะครับ โอเค จบภารกิจนะครับสำหรับการเริ่มต้นเกมนะฮะ กด F เพื่อ Delivery อ่า ส่งของ ส่งของ อ่า ประมาณนี้ ได้มา สามพัน นะครับผม โอ้ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว หรือเปล่า <laughs> สามพัน นี่ถือว่าเยอะไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไป Little Colorado นะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปรับภารกิจนะฮะ ภารกิจแรกคือ First Expedition นะฮะ เขาให้เราไปทำอะไรไม่รู้นะ แต่เขาบอกว่า request Jack Jack School เนี่ยมันอ่านว่า school หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็ sideboard เนี่ยครับ sideboard นี่น่าจะเป็นรถที่มีกระบะหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ แต่คือเขา request มาแล้วนะครับ ประมาณนี้ เขาบอกว่า difficult d d difficulty หรือว่าระดับความยากระดับ easy นะครับ อ่า easy จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ เราต้องเลือกรถที่มันมีกระบะ อ่า นี่นี่รถคันนี้มีกระบะนะครับ รถคันนี้ก็มีกระบะเหมือนกัน แต่ว่าช่องเยอะกว่านะ อ่า ช่องเยอะกว่า แต่ว่าราคาแพงกว่า ราคาแพงกว่า แล้วเราเอาคันไหนดี เดี๋ยวลองเลือกเลือกดูก่อนนะ อ่า รู้สึกว่าเราจะใช้ได้แค่สองคันแรกนะครับผม เพราะว่าสองคันแรกมีกระบะนะฮะ อ่า ประมาณนี้ อ่ะผมเลือกเป็นคันแรกแล้วกันนะ น่าจะดีกว่า เพราะว่าราคามันถูก <laughs> กด add ไปเลยนะครับ แล้วก็ cargo ให้ใส่เป็นอันนี้ไปนะครับผม กระบะสั้นนะครับ กระบะสั้นใส่ไป อ่ะ โอเค เรียบร้อย ใส่กระบะสั้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ back กลับไปเลือก in inventory นะครับผม ให้เลือกเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการ ต้องการเอาตัวนี้ใช่ไหม สองตัวป่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนจะสองตัวนะ ก็เสียตังค์ไปอีกพันห้านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ น่าจะ น่าจะเท่านี้แหละนะครับ น่าจะเท่านี้ แล้วก็กดออกไปนะ แล้วก็กด back อีกทีนึง แล้วก็กดเริ่มได้เลยปะกด F เพื่อ de deploy เพื่อ spawn รถลงนะครับ อ่ะ กดเลยดีกว่านะครับผม อ่า สตาร์ทเลยนะครับ อ่า นี่คือ map แรกด่านแรกที่เราจะไปลองลุยกันนะครับ อ่า มาถึงก็สตาร์ทรถเลยนะครับผม กดเบรกมือแล้วก็ไปกันเลย เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด ยิงยาวไป ยิงยาวไป อ้าว เหมือนเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับผม เขาบอกใช้ minimap ได้โดยการกดตัว M นะครับ อ่า กดตัว M เพื่อดู minimap นะครับผม อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ มันไม่มีแผนที่โชว์นะ เวลาขับรถนะครับ ต้องคอยกด แล้วก็ mark จุดเอานะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มาถึงรถก็คว่ำเลยฮะ <laughs> ยังไงล่ะทีนี้ โอ้โห พี่อั๋นขับรถยังไงครับ รถคว่ำไหมทุกคน โอ้โห แล้วมัน reset ยังไงเนี่ย ประเด็น อ้าว กด reset ยังไงล่ะครับ <laughs> เอ่อ ถ้าเป็นภาคก่อนเนี่ย ภาค Snow Runner เนี่ย สามารถกดตัว V หรือตัว N นี่แหละ แล้วมันจะเรียก recover ได้นะครับ อ่า ถ้าไปกดที่ field อะ recover หน่อย อ่า recover ได้นะครับ ก็คือต้องใช้ ต้องใช้กด mini map เอานะครับผม โอ้เป็นการ recover ที่ <laughs> หาปุ่มยากมากเลยครับ ผมว่าทำเหมือนภาคที่แล้วน่าจะง่ายกว่านะ เออทำให้มันมีอยู่ในเมนูแบบว่าใกล้ๆนะครับผม อ่า recover ใหม่นะครับ หรือว่า re ใหม่นะครับผม เกิดใหม่นั่นเองนะฮะ เมื่อกี้มาถึงรถก็คว่ำเลยนะ พี่อั๋นนี่สุดยอดแห่งการขับรถเหลือเกินนะ ขับเกมไหนคว่ำเกมนั้นนะครับผม สุดยอดเลยผมนี่เป็นคนที่ขับรถได้อัจฉริยะที่สุดแล้ว <laughs> เอ้าเขาบอกว่าให้ใช้ Echo Sounder นะครับ Echo Sounder คืออะไรอ่ะ ไหนมันคืออะไรวะ อ๋อ มันคือแบบว่าตัวจับนะครับผม ตัวจับใช้เสียงจับนะครับว่าน้ำมันลึกขนาดไหนนะฮะ อ่า ตอนนี้รถเรามันไปไม่ได้แล้ว กดเป็น all wheel drive เลยนะครับ อ่า พอเป็น all wheel drive ก็ไปได้สบายแล้ว อ่า ชิวๆชิวๆ ไปขึ้นไป สายลุยสายลุย แต่ว่าล้อเราเหมือนไม่ค่อยลุยเท่าไหร่ว่ะ ล้อเหมือนเป็นล้อแบบธรรมดาฮะ เราต้องไปที่ไหนเนี่ย อ้าว เราต้องไปตรงนู้น <laughs> ผมมามั่วเลย ผมขับเลยครับ ผมขับเลย ผมขับมาฝั่งนี้นี่ มาทำไมก่อนไปโถ อ่ะเดี๋ยวถอยหลังก่อนนะครับ ถอยหลังก่อน ตรงนี้ลึก ตรงนี้ลึก ไหนลองใช้ Echo ใหม่ดิ อ่า ตรงนั้นลึกนะครับผม ไม่ไป ผมไปฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ไม่ลึกนะ อ่า แต่มันก็ขึ้น Dangerous Water อีกแหละ <laughs> น่ากลัว อุ้ย อุ้ย ล้อ ล้อมีปัญหาเนี่ยครับผม อ่า เดี๋ยวเราเก็บจานดาวเทียมก่อนนะครับ อ่า เป็นจานดาวเทียมนะ คืออะไรไม่รู้นะครับผม เอาไว้ทำไมก่อน ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องไปตรงไหนเนี่ย อ่า ไปทางนู้นเนี่ยครับผม ขับตรงไปเลยได้ปะ อ่า ตรงไปได้อยู่เนี่ย เฟี้ยวฟ้าวมาก ไปไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับผม ไปที่ไหนต่อ เขาบอกให้เราใช้โดรนนี่ฮะ อ่า ให้เราใช้โดรน ไหนมีโดรนด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ภาคนี้เฟี้ยวฟ้าวว่ะทุกคน มีโดรนด้วยฮะ สามารถกด Shift Up แล้วก็ Control อ๋อ กด Shift เพื่อเป็นการบินขึ้นสูงนะครับ กด Control เพื่อเป็นการบินลงนะฮะ เอ เอส ดี ก็คือ Move นะฮะ แล้วก็ใช้เมาส์เป็นคาเมล่านะครับผม อ่า เราต้องขึ้นทางไหนเนี่ย อ๋อ เราต้องขึ้นทางด้านซ้ายนะครับ อ่า เอาสัญญาณหลุดไปไกลมากไม่ได้นะ สัญญาณหลุด โอ้โห ทำผสมจริงจะจัดนะครับผม เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ อ่า อย่าไปครับทุกคน เราขึ้นทางด้านซ้ายนะฮะ อ่า เขาให้เราขึ้นเขาไป แล้วก็ยิงยาวกันไปนะครับ โอ้ตรงนี้ไหวไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าตรงนี้ อึ๊บ อ้าว ไม่ไหวฮะ ไหวปะ อ่า ไม่ไหวครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนลมยางเป็นลมยางอ่อนแล้วกัน นะครับผม อ่า แล้วลองวิ่งขึ้นดู ไหวไหมทุกคนโอ้ยตรงนี้มันเป็นเนินว่ะ มันเป็นเนินหินที่แบบว่าไอ้นี้มากเลยอะ นี่แบบว่าสูงมากเลย ปึ๊บ เกาะไหม เกาะได้อยู่ อ่า ไปครับ อ่า พอเป็นลมยางอ่อนแล้วค่อนข้างที่จะเกาะถนนดีอยู่นะ เออ หมายถึงว่าเกาะพวกหินพวกอะไรดีอยู่นะครับ อ่า โอเคไป จริงๆลมยางอ่อนนี่เขาไว้ใช้กับพวกทะเลทรายนะ ที่มันเป็นทรายเยอะๆเนี่ย เขาใช้ลมยางอ่อนกันนะฮะ โอเค ตะลุยต้นกระบองเพชร เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ เขาให้เราทำอะไรเอ่ย เขาบอกให้ใช้โดรน ใช้โดรน อ้าว เดี๋ยว <laughs> ผมว่าผม ผมทำอะไรเลยแน่เลย เขาบอกให้เราบินไป ให้เราบินมาตรงนี้ นะครับ อ้าว <laughs> เดี๋ยว ผมว่า ผมว่าผมน่าจะทำเกินเกมครับ เข้าใจคำว่าทำเกินเกมไหม คือ มาก่อนเกมอ่ะ <laughs> เขาให้เรากลับไปด้านล่าง แสดงว่าเขาให้เราบินโดรนมาถึงด้านบนก่อนนะ แล้วเราค่อย แล้วเราค่อยขับรถขึ้นมานะครับ เออ ผมว่าผมน่าจะทำผิด ผิด step อ่ะ เออ ประมาณนั้น โอเค อ่า ถึงตรงนี้นะครับ stage complete นี่ไง จริงๆแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่า แล้วเขาบอกว่าให้เราใช้ winch นะครับ หรือว่าใช้สลิงเนี่ย อ่า จริงๆ จริงๆมันกด กด Tab ใช่ไหม แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็ลาก อ่า ลากแบบนี้นะครับผม อ๋อ ใช้ได้ ใช้ได้ เป็นการสอนนั่นแหละนะครับ อี พี แรกๆคง คงให้เราทำอะไรมากไม่ได้นะครับผม อ่า เขาให้เรา install radio station radio station คืออะไร ไอ้จานดาวเทียมที่เราเอามาเมื่อกี้ปะ น่าจะใช่นะ แต่ว่าวางสัญญาณดาวเทียมตรงนี้นะครับผม วางจุดสื่อสารนั่นเองนะครับ อ่ะ กด enter delivery mode enter delivery mode กดอะไรอ่ะ กด inventory ก่อนเหรอ เอ้า เดี๋ยว เกมมันค้างอะตอนเนี้ย เกมมันค้าง ทุกคน ทำไงก่อนมาโถ เดี๋ยว คลิกอะไรไม่ได้เลยทุกคนนะ เกมค้างครับ <laughs> เกมค้างฮัลโหล เอาเอาเอา กด F อ่ะ radio station เอา เมื่อกี้มันค้าง มันไม่มีเมนูขึ้นมาเว้ย เออ คือเกมมันอยู่ในช่วงแรกๆอยู่นะครับ มันอาจจะมีการบั๊กได้นะทุกคน อ่า โอเค ต่อไปเขาให้เราไปสำรวจนะครับ พื้นที่นะครับผม ต่อนะฮะ เขาบอกให้เราใช้ อะไรเนี่ย B บีโน บีโนไบโนเหรอ บีโนคูเลอร์อ่ะผมอ่านบางทีอาจจะอ่านภาษาอังกฤษผิดนิดหน่อยนะครับผม เขาให้เราไปสำรวจอะไรก็ไม่รู้เนี่ยที่ไหนเนี่ย ไหนไปตรงไหน ไหนวะไปตรงไหนอ๋อไปตรงนี้นี่ครับผม เขาให้เราไปจุดนี้เหรอ สามารถ mark แผนที่ได้นะครับ จะบอกว่าไกลมากนะ สามารถใช้อ๋อไอ้กล้องส่องทางไกลได้นะครับ ไหนส่องไปดูซิอ่ามี airdrop อยู่ตรงนู้นนี่ฮะซึ่งเราจะต้องไปเอาเนี่ยฮะ มี airdrop มี airdrop ไหน airdrop มันขึ้นเป็นรูป airdrop ไหมอ่าขึ้นเป็นรูป airdrop นะครับมีอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ยครับผม เราจะต้องไปฝั่งนู้นนี่ฮะเราก็ต้องมาตรงนี้ใช่ไหม โอ้แล้วทางไปนี่น่าจะค่อนข้างโหดอยู่นะฮะ อ่าได้เวลาลงเอ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะลงเราต้องไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราทำเกินเกมอีกนะ <laughs> Using drone อ่า ให้เราใช้โดรนอีกแล้ว นะครับ ให้เราใช้โดรนมาสำรวจตรงนี้เหรอ อ่ากดแท็บแล้วก็ไปที่โดรนนะครับ แล้วมันจะบินโดรนถึงเหรอ ถึงปะเนี่ยเดี๋ยวสัญญาณขาดอีกมั้ง อ่าเดี๋ยวเราลองไปก่อนลองไปก่อน อ่าระดับความสูงไม่เยอะเท่าไหร่ อ่าโอเค ใช้โดรนมาสำรวจนะครับเจอกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยแล้วก็เจอ ไม้เนี่ยครับผม เจอกล่องนะเป็นเป็น airdrop เป็น airdrop นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเอา airdrop กัน อ่าถอยหลังถอยหลัง อ้าว ถอยหลังไม่ได้เหรออ๋อผมผมกดเกียร์ low อยู่ โอเคมาถอยหลังก่อน อ่า รถเรานี่ดูไม่ค่อยไม่ค่อยออฟโรดเท่าไหร่เนาะ ดูยางเหมือนเหมือนเหมือนเป็นยาง all terrain นะทุกคน เหมือนไม่ใช่ยางออฟโรดไม่ใช่ยางหนามอะ มันจะลุยได้ไม่ค่อยเยอะเลยนะ โอเคตรงนี้ลงได้ปะเนี่ย น่าจะได้นะ คิดว่า โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออฟโรดอยู่ตรงนี้ ค่อยๆไปค่อยๆไป ใจเย็นๆใจร่มๆเราเป็นยามาตั้มของแท้ไม่ได้นะเราต้องเป็นตัวปลอม <laughs> โอเคครับทุกคน ลงมาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะมาเจออะไรนะฮะ ไหนเจออะไร เจอไอ้ตัวนี้นี่ครับผม แอบเก็บไปก่อนแล้วกันนะผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะมีน้ำมันด้วยนะครับผมสามารถเติมได้เนี่ยเอามาเติมใส่ตรงนี้ เติมใส่เติมใส่อ่ะให้เต็มนะอ่ามี spare part กด กดเอา spare part ก่อน อ่าจริงกด ใช้ enter ได้ไหมอ่าได้เหมือนกัน อ่าน้ำมันเดี๋ยวเต็มเต็มยังเต็มแล้ว อ่าเต็มแล้วก็ไปต่อเดี๋ยวดูแผนที่ก่อน อ่าเราจะต้องมาตรงนี้เนี่ยครับผมอะไรคือ Ford F O R D Ford เราต้องไปทำไมตรงนู้นนะ มันคืออะไร ตรงนู้นมันมีอะไร โอ้ตรงนี้ขนาด all wheel drive ยังไม่ค่อยไปเลย เดี๋ยวผมต้องถอยไปไหนเนี่ย เดี๋ยว ตรงนี้รู้สึกว่าจะแคบๆนะครับผม มัน มัน มันไปได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องใช้โดรนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราใช้โดรนนะ แล้วเราก็ลองบินดูนะฮะ โอ้ ตรงนี้มันจะขึ้นไปทางไหนวะเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างแคบฮะ แต่คิดว่าน่าจะไปได้นะ ค่อนข้างแคบนะ แต่ว่าน่าจะไปได้อยู่ แล้วก็ไต่ด้านข้างมานะครับ ไต่ด้านข้างมา มาออกนี่ เออ น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่ คิดว่าแหละ คิดว่า เพราะว่าตรงนู้นมันเหมือนจะขึ้นไม่ได้นะทุกคน เนี่ย ตรงนี้มันเหมือนจะขึ้นยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีตะพักหินตรงเนี้ย หรือว่าจะขึ้นทางนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู ลองดู ลองดูครับ ไม่ ไม่ใช่ปัญหา อ่า เราลองถอยขึ้นตรงนี้ก่อนได้ไหม เดี๋ยว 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 ปรับลมยางก่อน อ่า ลมยางกลางๆแล้วกันนะครับ โอ้ ขึ้นไม่ได้ว่ะ ขึ้นไม่ได้ กับไอ้ยาง ยางมันลอยเลยอะ ยางมันไม่เกาะเลยอะ เดี๋ยวลอง ลองตรงนี้ก่อน ลองตรงนี้ก่อน โอเค ลองตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวลองถอยดู อึ๊บ กลับลำ กลับลำ อ่า แล้วก็ขึ้นไปครับ โอ้โห โอ้โห ได้อยู่นะ ได้อยู่ เดี๋ยวผมกลับลำดีๆก่อน โอเค แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบนึง ตรงนี้ไหวไหม ไหวไหม ไหวครับผม โอเค ไปได้ ไปได้ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะไหวนะ โอเค ลมยางกลางๆครับ เจอหินเยอะอยู่เนี่ยครับผม เดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นใช่ไหม Get the next point เดี๋ยว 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 มันให้เราไปไหนเนี่ย มันให้เรากลับมานี่ First Expedition อะไรเนี่ย มันไม่ได้ให้เราไปนู่นนี่หว่า แล้วตอนแรกมันให้เราไปสำรวจอะไรตรงนี้วะ มันมี AirDrop อยู่นี่นี่ เออ เดี๋ยว <laughs> ผมแสดงว่าผมมาผิดอะสิ ผมต้องย้อนกลับไปใช่ไหม ให้ตายเถอะ ลืมดู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราย้อนกลับมาได้ เราย้อนกลับไปได้ อ่า แต่ว่าขาลงอาจจะต้องเบาๆหน่อยนะครับ ขาขึ้นเราขึ้นได้ แต่ขาลงลงได้หรือเปล่า อ่า ลงได้อยู่ โอเค เราเก็บ airdrop มานะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาให้เราไปทำอะไรนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ ตรงนี้ไม่ขึ้นเลยเว้ย ลองลมยางอ่อนดีได้ไหม อึ๊บ diff lock ด้วย diff lock ด้วย โอ้โห diff lock ด้วยก็ลื่นนะ หรือว่าต้องลมยางแข็ง ลองดิ diff lock ด้วยก็ไม่ขึ้น โอ้โห เอาไงแล้วทีนี้ ลองใหม่ลองใหม่ ลองลายใหม่ลองลายใหม่ ลายเมื่อกี้อาจจะไม่ได้นะครับต้องหาลายใหม่ โอ้โหโอ้โหตรงนี้ติดว่ะอึ๊บได้ไหม โอเคได้อยู่ทุกคน มันลื่นมากบอกเลย บอกเลยโคตรลื่นอ่ะ อ่ะ อึ๊บ เนี่ยยางเรามันมันเหมือนไม่ใช่ยางดอกอ่ะทุกคนนะ <laughs> มันเหมือนมันจะขึ้นไม่ได้อะ โอเคไป ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับไปครับ โอเคไปนะไปนะ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ เหมือนตรงนี้ต้องใช้สลิงแล้วแหละมาครับดึงสลิงไป อึ๊บ อึ๊บ โอเคไป โอ้นี่ดึงดึงสลิงแล้วยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ อึ๊บ ไปโอเค โว้ ภารกิจบอกว่า easy แต่ดูไม่ค่อย easy เท่าไหร่เนาะ <laughs> ตอนนี้จนตกเย็นแล้วอะ ใช้เวลามาหลายหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยถ้าเป็นชีวิตจริงก็น่าจะหลายชั่วโมงแล้วนะครับ ตรงนี้ให้เรามาทำอะไรเอ่ยนะผมขอไปดูหน่อยสิ เราก็ขนของมาแล้วนะครับ อ่า stage complete นะครับ เขาให้เรา recover นะครับหรือว่าเริ่มใหม่นั่นเองนะครับกดตัว M นะครับแล้วก็ไปที่จุดนี้ เพื่อทำการ recover นะครับผมก็กดเมาส์กลางเหรอ อ่ะ recover เสร็จแล้ว อ่าเป็นการเอารถวาร์ปมาเนี่ยครับผม แล้วก็มาตรงนี้ต่อเนี่ย อ่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมได้มา สองพัน นะครับ อ่าโอเค เก็บของได้ครบนะทุกคน แล้วก็ค่าของนี่รู้สึกว่าจะได้อีก สองพัน กว่านะครับก็ได้เป็น สี่พันเจ็ดร้อย นะโดน damage ไปห้า point <laughs> ระยะทางที่เราวิ่งหนึ่งกิโลเมตรนะครับผมใช้เวลาสิบสี่นาทีนะน้ำมันใช้ไปหกสิบเจ็ดลิตรนะครับผมโอ้โห หกสิบเจ็ดลิตรเลยเหรอสุดยอดสุดยอดใช้เยอะอยู่เหมือนกันนี่ฮะอ่าแล้วก็มีปลดล็อกแผนที่ใหม่นะครับเป็นอาริโซนากับอะไรเนี่ย คาปาเทียนคาปาคาปาเทียนเหรอ ผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Expedition นะครับผม A MudRunner Game นะฮะก็เป็นเกมใหม่จากทาง ค่ายค่ายที่ทำ Snow Runner นั่นแหละนะครับผม ก็ลองซื้อมาเล่นกันดูนะครับเผื่อใครชอบแนวนี้เนาะ เออประมาณนี้ประมาณนี้โอเคครับวันนี้ก็คงได้ที่ดูกันเพียงเท่านี้แหละนะครับผมก็ยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าเกมนี้น่าเล่นขนาดไหนนะหรือถ้าอยากให้ผมเล่นต่ออีก part หนึ่งก็ ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย